อันนี้กระบึงกาฬนะครับทหารมอบผ้าห่มให้เด็กนักเรียนตามแนวชายแดนกันหนาวนะครับ 26 พฤศจิกายนวันนี้นะครับเวลา 8 นาฬิกา บริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังปกคลุมประเทศไทยตอนบน ก็เลยเริ่มส่งผลนะให้ประชาชนในพื้นที่ ตอนบนและก็โดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬที่อยู่เหนือสุดแดนอีสานนะครับและผู้ติดกับฝั่งประเทศลาวเพื่อนบ้านสปป.ลาวมีภูเขาเป็นจำนวนมากจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นดังกล่าวครับ กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่13นำโดยพันโทบริสุทธิ์สุจินพรหมนะครับ ได้นำกำลัง พลนำผ้าห่มกันหนาวส่งมอบให้กับคณะครูและเด็กนักเรียน นะที่ยากจนและขาดแคลนในโรงเรียนบ้านนาคำแคนหมู่3ตำบลนาสแบงเอาครับไปครับตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับและก็โรงเรียนชุมชนบ้านซางหมู่ที่1ตำบลซางอำเภอเซกาซึ่งเป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้ครูนักเรียน ให้ได้บรรเทาความหนาวเย็นนั่นเองว่าต่อไปนะครับนั่นคือในภาพเนาะนะก็จะมีทางด้านของท่านพันโทบริสุทธิ์สุจินพร่ำนะครับเพิ่นมานะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังได้มอบ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับคณะครูไว้ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มอบพันธุ์ปลานิลจิตรดาจากแหล่งเพาะพันธุ์ปลานิลของหน่วยเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้นักเรียนโอ้ดีครับด้วยนี่นะครับและก็ตามแนวโครงการทหารพันธุ์ดีโรงเรียนเบิกบานอาหารปลอดภัยกองทัพภาคที่2จำนวน 1,500 ตัว มอบพันธุ์มะม่วงนะครับพันธุ์มะม่วงนะครับพร้อมกับร่วมปล่อยพันธุ์ปลาและก็ปลูกต้นมะม่วงนะครับในแปลงเกษตรนะสร้างห้องห่วงโซ่อาหารให้กับโรงเรียนและกับคนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน พร้อมทั้งนำจิตอาสาเข้าไปเผยแพร่ความรู้ ทางการเกษตรอย่างถูกต้องให้กับนักเรียนให้นำความรู้มาประยุกต์ใส่ในพื้นที่ของตนสามารถนำผลผลิตมาบริโภคไม่ ซื้อจากตลาดแจกจ่ายปันให้แก่บ้านเพื่อนบ้านและกับจำหน่ายเพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของโรงเรียนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกนั่นเองนะครับนี่ ทางด้านของ บุญมาทีวีก็มีส่วนร่วมนะครับในนำผ้าห่มนะครับบางส่วนนะครับไปช่วย สนับสนุนนะครับอันเองอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำ นะเขาเรียกว่าซอยเหลือเจือจุนนะครับสิ่งไหนที่จะช่วยกันได้นะครับโดยเฉพาะทางด้านของทหารพันดีนะครับเพิ่นก็นำผ้าห่มกันหนาวส่งมอบให้กับคณะครูโรงเรียนนะครับบ่แม่นเฉพาะบึงกาฬนะครับทางอุดรนะครับทางหนองคายอย่างสินะครับทางสกลนครอย่างสินะครับเพิ่นก็ไปมอบกันทุกจังหวัดหั่นล่ะเนาะนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือเอาเป็นแค่ตัวอย่างบางต้นเบื้องต้นนะครับที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับแล้วก็มาเผย